วันนี้เราจะมาทำผักกาดขาวเปลี่ยนสีได้กันค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีกรรไกรผักกาดขาวแล้วก็สีผสมอาหารแบบเหมือนครูนะคะ แล้วก็น้ำเปล่า3แก้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนแรก ใส่อันนี้ แก้วไหนอะ ถ่ายวีดีโอ
ใส่ไปเลยค่ะ
ทำไมมันไม่ลงอ่ะ เพื่อนๆทำไมมันไม่ลงเร็ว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 ลงเร็วเร็วสิลงเร็วเร็ว ลงเร็วเร็วลงเร็ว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  เฮ้ยได้ด้วยอ่ะ ใช้ไปก่อนค่ะไม่ใช่ ต้องมาคนก่อนนะ อันนี้ เข้มๆหน่อยได้ไหม
ใส่เยอะๆเลยเยอะๆเลย
เข้มๆหน่อยนะ
ใส่ให้หมดเลยก็ได้มันจะหมดอยู่ละ
ใส่ให้หมดเลยนะคะ ใส่ให้หมดเลย ต่อไปโอ้ กรอบมากเลย
พอละพอละพอละ ใส่เลย
เรียนเป็นไฟ ใส่สีเขียว เหอะแบบนี้เหมือนบ้านเลยอะ ต่อไป ถ้าเด็กๆใช้กรรไกรระวัง นิ้วบาดนะแต่ของอาลิสไม่บาด เพราะว่าอาลิสระวังอยู่แล้ว
พอใส่ลงไปเลย
เฮ้ย ตรงนี้มันแดงอ่ะ
พอแล้วค่ะ
จุ่ม
คราวนี้เราก็ต้องมารอกัน2 ชั่วโมงใช่ไหมคะว่า
ใช่ค่ะเดี๋ยว
มันจะเปลี่ยนสีไหม
เรามาทำวิทยาศาสตร์อื่นต่อนะคะ
ค่ะบ๊ายบายก่อนค่ะ
บ๊ายบายค่ะ จะมาสรุปผลว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า อันนี้มันเป็นสีเขียวนะคะ แต่นี่เหมือนเขียวตอนยังไม่ได้แช่น้ำนะคะ แต่มันเป็นเขียวเข้มอยู่ อันนี้ก็เหลืองเหลืองอันนี้ก็แดงแดง แดงขึ้นมาเยอะเลยค่ะ แดงขึ้นมาเยอะมากเลยสงสัยใส่ไปเยอะ
ป้าว่าเพราะว่าปกติมันเป็นสีเขียวอ่อนอยู่ไง พอมันเปลี่ยนสีมันก็เลยดูเหมือนเข้ม
แต่อันนี้ไม่เห็นเข้มๆเลยค่ะ
เนี่ยเข้มที่สุดเลยสีแดงเห็นชัดที่สุดเลยเอาเก็บก่อนเก็บ
ไหลอ่ะไหลไหล เดี๋ยวเอาหลอดเลยไปท็อปปิ้งก่อนนะคะ
โอเค เอาแค่นี้ก่อนบ๊ายบายเพื่อนๆและคุณครูสวัสดีคุณครู
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ย